สวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับเนาะ เมื่อนี้ก็มีเวลานะครับ มาลงอีกบ่อหนึ่ง นี่ครับ วิธีการทำบ่อหนู ขั้นแรก สองทอ เทฐานไปแล้วครับแต่ว่านมังกร นี่ครับตอนนี้มันก็จ่อหูไว้นะครับยายหิน ก็มีตัวนี้นะครับนี่เนาะนี่ ครับนี่ประมาณนี้นะครับเนาะนี่ ใครครับเนี่ย ฉาบแล้วครับ ข้างในครับนี่ ยังว่านเก็บครับนี่ก็รอ มันมานะครับเนาะ นะครับแล้วมันก็จะเป็นลักษณะสีนะครับเนาะ นี่ครับ มีบัวที่เก็บนะครับเนี่ย อันนี้คือว่าเวลาหน้ามันหยดมันยังเนาะ การตั้งตรงองศาใดนะครับองศาตรง ตั้งฉากนะครับเนาะตั้งฉากมันยังที่ บ่ไหลออก ตัวนี้เป็น90 องศา ครับ90 องศา ข้างในน้ำมันก็สิบกไปแล้วก็เวลาหนูกินมันก็สิ ครับนี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับนี่เสร็จแล้ว ครับ ข้างในนะครับข้างใน นั่นครับ สวัสดีครับสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วครับสวัสดีครับ